เรามาต่อกันในข้อที่สองหน้าห้าสิบเจ็ดกันนะคะ แม่ค้ามีน้ำตาลปี๊บ แปดสิบห้าเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ขายไปแล้ว ยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม น้ำตาลปี๊บที่เหลือนำมาใส่ถุง ถุงละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม จะได้น้ำตาลปี๊บกี่ถุง อ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ปัญหาสองขั้นตอนอยู่นะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ หาน้ำตาลปี๊บ หาน้ำหนัก น้ำตาลปี๊บ ที่เหลือ ก็ต้องหาก่อนนะคะ ว่าหลังจากที่ขายไปแล้วเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่นะคะ อ่า พอเรารู้น้ำตาลปี๊บที่เหลือแล้ว เราถึงจะเอามาแบ่งใส่ถุงใช่ไหม พอแบ่งใส่ถุงปุ๊บ เราก็ต้องหาจำนวนถุงของน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็คือหาในสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเอง หาจำนวนถุงน้ำตาลปี๊บ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะตีความออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในที่นี้ก็ต้องเอาจำนวนน้ำตาลทั้งหมดคือ แปดสิบห้าเศษสามส่วนสี่ ลบออกด้วยน้ำตาลที่ขายไปคือ ยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ลบออกมาแล้วก็จะเป็นน้ำตาลที่เหลือ พอเรารู้ว่าน้ำตาลที่เหลือเท่าไหร่ เขาเอามาแบ่งใส่ถุงถุงละเท่าๆกันใช่ไหมคะ ก็จะต้องนำมาหารด้วยน้ำหนักของน้ำตาลแต่ละถุงคือ หนึ่งเศษหนึ่งเศษส่วนสองกิโลกรัมค่ะ เป็นประโยคสัญลักษณ์ออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ อ่ะ มาดูในส่วนของวิธีทำเลยค่ะ อ่ะ วิธีทำก็เขียนไปเลย ขั้นแรกหาน้ำหนักน้ำตาลปี๊บที่เหลือก่อนค่ะ เขียนในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แม่ค้ามีน้ำตาลปี๊บ แปดสิบห้าเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ขายไปแล้ว อ่ะ อันนี้ในขั้นที่หนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งไว้ก็ได้ค่ะ ขายไปแล้ว ยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ก็เหลือน้ำตาลปี๊บก็เขียนเลย เหลือ น้ำตาล ปี๊บ แปดสิบห้าเศษสามส่วนสี่ลบออกด้วยยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่ เนื่องจากเป็นจำนวนคละเราก็จะต้องทำให้เป็นเศษเกินนะคะ แต่ว่าตัวส่วนเป็นสี่เหมือนกันก็ ไม่ต้อง กังวลอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าจำนวนมันจะเยอะ แต่ว่าเราก็จะสามารถหาคำตอบได้ในทันทีเลยนะคะ แปดสิบห้าเศษสามส่วนสี่คิดเป็นเศษเกินได้สามร้อยสี่สิบสามส่วนสี่ค่ะ ต่อมายี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนสี่คิดเป็นเศษเกินได้เป็นเก้าสิบเจ็ดส่วนสี่ค่ะ เอามาลบกัน สามร้อยสี่สิบสาม ลบออกเก้าสิบเจ็ดเหลือสองร้อย สี่สิบหกส่วนสี่ พอตัดทอนที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ โดยเอาแม่สองตัดทอน ก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำคือหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสองกิโลกรัมค่ะ อันนี้เราเอาแม่สองตัดทอนนะคะ เดี๋ยวเราเขียนให้ดูก็ได้ อ่าพอเราทราบจำนวนน้ำตาลปี๊บที่เหลือแล้วนะคะ เราก็จะมาหาจำนวนถุงที่เราแบ่ง น้ำตาลปี๊บออกเป็นถุงนะคะ มาหาในข้อที่สองเลยค่ะ ก็เขียนเลยว่า นำมาใส่ ถุง ถุงละ ถุงละเท่าไหร่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง กิโลกรัม อ่ะ ก็เขียนลงไป อันนี้คือโจทย์กำหนดให้มานะคะ สรุปในสิ่งที่โจทย์ถามเลย ดังนั้น จะได้ น้ำตาลปี๊บ จะได้เท่าไหร่ ก็เอา จำนวนน้ำตาลปี๊บที่หามาได้ในข้อที่หนึ่งคือหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสอง หารด้วย หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง เดี๋ยวเราจะมาทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเศษเกินคือเศษสามส่วนสองค่ะ ในการหารเศษส่วนนะคะ ตัวตั้งจะคงเดิมค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสองคงเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ ตัวหารเศษสามส่วนสองแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนได้เศษสองส่วนสามค่ะ อ่ะ อันไหนตัดทอนได้แล้วก็ตัดทอนนะคะ สองกับสองได้นะคะ โดยใช้แม่สอง ต่อมาสามก็สามารถตัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามได้ค่ะ สี่สิบเอ็ดครั้ง ก็แสดงว่าเราเอาน้ำตาลปี๊บที่เหลือเนี่ยมาแบ่งใส่ถุงแล้วมันจะได้ทั้งหมด สี่สิบเอ็ดถุงนั่นเองค่ะ อ่ะ เราก็อย่าลืมตอบเลขไทยด้วยนะคะ เสร็จแล้วในข้อที่สองหน้าห้าสิบเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ